เราอยู่ตั้งแต่เป็นตั้งแต่พี่เล็กเนาะ คนแรกถ้าอยู่ในนี้นะที่กพน นะครับเราก็เข้ามาที่กพนนะเล่านิดนะ แต่ตอนแรกนึกว่าเป็นนักร้อง เก็บไว้ผมยาวนะ ไม่นึกว่าเป็นพนักงานนึกว่าเป็นพวกนักร้องพวกอะไรมานั่งเล่น
มาเยี่ยมเพื่อนมาเยี่ยมเพื่อน
แล้วก็ใส่เสื้อแบกอก สไตล์แกนะเฮ้ยเขาทำอะไรกันวะที่กพน ย้ายเข้ามาคือจริงจริงๆไม่รู้เลยนะว่าเขาทำงานอะไรกันในสำนักงานใหญ่ ก็เลยย้ายเข้ามาเพราะด้วยเหตุผลเรื่องครอบครัวนะ ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ยาวนะอยู่มาจนเกษียณ นะครับ19 ปี ที่ส่วนงานนี้นะแม้จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยเนาะแต่แรกไปแล้วพี่เล็กฝพนนะก
สกพ
พนนะ
กพนกพน
กพน พี่เล็กอยู่ก่อนก็จะม
กพนี
ตั้งแต่ใครวะรุ่นนั้นนะ สุธรรม
สุธรรม
ตาเหลือง
ใครนะ
อีแขกเลย
พี่แขกพี่แขกเป็นหัวหน้าคนแรกท่าน MC เนาะ แกชื่ออะไรนะพี่แขก
ชาวลินสายล่า
ชลิน
ชลินชวลินไม่ชลิน ชลินนั่นผัวเพชรชลา ห้ามหยิบไหมห้ามหยิบไหม ชวลินสายล่านึกออกแล้ว
ครับ
ผมไม่ฉลาด
ยังอยู่ ขอเวลา5 นาทีพอ
ได้ครับ
ทดเวลาบาดเจ็บ ก็อยู่ตอนแรกก็อยากย้ายกลับเลยนะ3 เดือน นะพอเจอพี่ติ่งเนาะพี่ติ่งเป็นผอ.คนแรก แกเป็นคนขึมๆไงเฉยๆไม่ค่อยพูด
อัศวะ แกสุดยอด
พี่ติ่งแกชื่ออะไร
กมลพันธ์
กมลวิทย์
กมลพันธ์
อัศวะเหม อัศวพล
กมลพันธ์ไม่ใช่อัศวะเหม อะไรนะอัศวะอะไรนะ
ไม่รู้กัน
จำไม่ได้แล้วนะพี่ติ่งนี่สุดยอดแต่ตอนแรกไม่ชอบแกเลยนะแกพูดนิ่งๆไง
โอ้โหเจ้านายยังจำไม่ได้ ผมแก ผมไปออกพื้นที่กับแกประจำ
ก็ได้หัวหน้าริ้วเนาะปลอบใจบอกเฮ้ยพี่นิดเดี๋ยวสักพักนึง
ลองริ้วลองริ้ว
ตอนนั้นเรียกหัวหน้า ตอนนั้นปี45 เราก็บอกเฮ้ยนิดก็เนี่ยเดี๋ยวทำไปแกก็
เดี๋ยวซื้อคอนโดอยู่เนี่ย
สอน
ตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ย
หัวหน้าริ้วอะ
ไม่
เนาะ พี่ขอเป๊ปซี่
ใคร
คุณได้จริงอ่ะ
แก้ว
อ๋ออยู่ทางเหนือแล้วเนี่ยผมไม่มีเบอร์กันแล้วตอนนี้นั่นแหละก็อยู่มาเรื่อยนะ
เนี่ยปี้เป็นอย่างบอกไปหาปี้หาเบิร์ดเบิร์ดเลยครับ
เอาต่อต่อต่อฟังเดี๋ยวต่อ
เคย
เร็วเข้า
กูเลยลืมเลย มันแทรกกูเลยลืม
ก็อยู่ไปเรื่อย
ก็อยู่ไปเรื่อยๆจนเปลี่ยนเจ้านายมาเรื่อยๆเนาะจริงๆจริงๆส่วนงานนี้ก็ มีคนที่เติบโตขึ้นไปถึงฝ่ายถึง MC หลายคนนะครับก็ผมว่าเป็นหน่วยงานที่มี ศักยภาพ นะครับคนที่เข้ามาอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะ เก่งนะผมว่าเก่งผมยอมรับว่าเก่ง นะแล้วก็มีความคิดดีนะครับอย่างเปี๊ยกเนี่ยใครมองว่าไม่ได้เรื่องนะจริงๆก็ทำงานดีนะทำงานดีเพียงแต่ว่าเขาก็เล่นไปหน่อยอะไรไปหน่อยเจ้านายก็จะมองว่าเหมือนเหลวไหลแต่จริงๆถ้าให้มอบให้เขาทำนะ เขาก็จะทำงานได้ เพียงแต่ว่าเราไว้วางใจเขาไหม ต้องคอยดูไหมอะไรไหมหน่อยแค่นี้บางเรื่องก็ปล่อยได้บางเรื่องก็
มันไม่ไว้วางใจ
เนี่ยอย่างไอ้ทองเนี่ย
โอ้โหนี่พี่โยมหรือเติมเนี่ย
ไอ้
โอ้โห
เดี๋ยวดิทีละคน ไม่ได้เผานะไม่ได้เผาไอ้ทองเนี่ยใครก็มองว่าไม่ได้เรื่อง
เออ
แต่เรามองเห็นไงว่าศักยภาพมันมี นะถ้ามอบให้ทำเรื่องอะไรนี่เขาจะรับผิดชอบมากเลยนะอยู่ถึง 2-3 ทุ่มอย่างเงี้ยนะตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยนะผมก็อยู่เป็นเพื่อนแล้วก็นั่งเล่นกีตาร์กันไปอะไรไปนะครับแต่ส่วนนี้เราไม่ต้องเอาไปพูดในที่ประชุมอะไรไม่จำเป็น
ตีสองตีสอง ตีสองอยู่
เป็นเรื่องที่เราเต็มใจทำเหมือนที่พี่เก่งเคยเล่านะ มันเป็นความรับผิดชอบไงจะอยู่ถึง5 ทุ่มเที่ยงคืนมันก็ต้องอยู่ นะครับบางทีทางบ้านก็ไม่เข้าใจนะอยู่ทำอะไรนักหนา <laughs> ไปแวะที่ไหนหรือเปล่าบอก เนี่ยก็ไม่เข้าใจเป็นบางครั้งแต่ไม่ได้ทำอย่างนั้นบ่อยหรอกแต่ตอนอยู่กับพี่เวทนี่ก็ผมก็กลับมืดทุกวันนะ โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ย
อืม เนี่ยผมไม่เชื่อหรอก
นั่งคุย
เฮ้ยเหี้ยเดี๋ยวรถแม่งหมด
ตก ลงให้กูพูดป่ะ
ผมขอแทรกนิดนึงผมอันไหนไม่เป็นความจริงผมก็จะการ
เนี่ยมันจะเป็น 10 นาทีไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวต่อยแบทแมนนาทีเดียว เมืองกอตแทมเป็นไงบ้างตอนนี้ เมืองกอตแทม
โอ้เหมือนกับลุงศักดิ์เลยเนี่ยลุงศักดิ์ที่ชก ศรีสุวรรณน่ะ
ลุงศักดิ์ไหนลุงศักดิ์ไหน
อ๋อ
อ๋อนึกว่าสมศักดิ์ไม่ใช่นะคนละคนนะ
นี้แสดงว่าไม่ค่อยได้ฟังข่าวต้อง
ลุงจอมแฉ
ดูใช้ดู YouTube อ่ะ ไม่ได้ฟัง
จอมแฉจอมแฉ
ไม่มีวิทยุ เนี่ยสำนักเนี้ยมันสร้างคนได้เยอะนะบางคนมาแล้วก็ไป มีผมกับพี่เล็กมาแล้วไม่ไปก็อยู่ตรงนี้แม่งยาวเลยจนเกษียณนะ แล้วก็ไม่เคยนึกว่าจะมาถึงตำแหน่งที่ถึงเกษียณเนี่ยนะ
โอ้
เพราะจริงๆตั้งเป้าเลย
อยู่
20 กว่าพี่ พอมันแยกมาตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ มีปปน42 43อะไรนู่นนะ ก็นั่นแหละ20 กว่าปีพี่อ่ะ
เขาดึงตัวไง
<laughs> ประมาณนั้นแหละ นะตั้งแต่มีไอ้ปปนใหม่ๆเลยอะผมจำได้ นะแล้วผมก็เข้าไปอยู่สักพักหนึ่งเขาย้ายมาจาก
ตอนนี้เป็น
ตอนแรกไม่รู้ด้วยไม่ได้เช็คว่าย้ายมาที่นางเลิ้งแล้วตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าอยู่ที่ไอ้จตุจักร
โอ้ย
แต่เขาเพิ่งย้ายมาไม่นานไงไม่กี่เดือน ผมเลยเดินทางไกลเลยโอ้โหลำบากชิบหายเลยว่า <laughs> มาอยู่สำนักเนี่ยมันเดินทางยากงี้วะ นะครับแต่มันก็สนุกนะไปอีกแบบนึงเวลาออกไอ้พื้นที่นะเราก็จะได้ ปฏิสัมพันธ์กับสาขานะยังเจอลูกค้าเจออะไรมันก็สนุกนะ เจออะไรที่มันแปลกๆแล้วก็ที่มันไม่เคยเจอแบบตอนเราทำอยู่ในภูธรนะ
เจอ
มันงานมันคนละแบบ
พี่ป้อมบ้างวะ
มันคนละแบบ นะตรงนี้ก็สั่งสมมาเนาะทำให้เรามีประสบการณ์อะไรเยอะ แล้วผมบอกให้เลยในเรื่องของส่วนงานเราเนี่ยมันเป็นงานที่ ไม่ใช่แบบ งานเปิดพิธีตัดริบบิ้นอะไรเงี้ย มันเป็นงานถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับคนแก้ปัญหาเนาะ เหมือนศิลานีอะไรเงี้ยนะครับก็จะไปแก้ปัญหาให้เขาในเคสที่เขาแก้กันไม่ได้นะแต่เราก็ ถึงหมดเนาะพี่เล็กเนาะก็ทำได้เกือบหมดมีอยู่คราวหนึ่งออกกับพี่เวทพี่เล็กเนี่ย3 คนเนี่ย ก็ไปเก็บเคสเก่าคนนี้ที่เขาเก็บกันไว้หลายๆปีแล้วมันหาทางออกไม่ได้ว่าสมัยก่อนมันยังไม่มีหลักเกณฑ์ไม่มีอะไรเลย นะครับการจะชงขึ้นไปบอร์ดนี่เป็นเรื่องยากมาก นะครับหัวหน้าส่วนงานต้องตัดสินใจว่าจะเอาขึ้นหรือไม่ขึ้น เมื่อก่อนมันไม่มีอะไรเลยนะไอ้หลักเกณฑ์ปพนหลักเกณฑ์ haircut อะไรเนี่ยไม่มีเลยเพราะนั้นเนี่ยการจะขึ้นไปเนี่ยแม้กระทั่งตีซับเนี่ยก็เพิ่งมีไม่กี่ปีนี่เอง นะเพราะฉะนั้น haircut สมัยก่อนเราไม่รู้จัก
ไม่พี่ไม่ต้อง ผมยังอยู่
นะครับ
NPL ต้องลดแน่นอน
ยังไม่ถึงตรงนั้นยังไม่ถึงตรงนั้น ยังไม่ถึง อันนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ย เอาตรงความคิดที่ทำงานเนี่ยมาแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะ เอามาดัดแปลงได้อะไรได้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ยผมก็ใช้ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะเราคิดว่างานที่บางทีเนี่ย
ไม่ชีวิ
งานหลายๆอย่างเนี่ย
ตมันก็คือละครน่ะบทบาทบางตอน
บางที ไม่ใช่ บางทีก็ภาพยนตร์
ย้อน นะ
บางทีก็เป็นภาพยนตร์
ไม่ใช่ละคร
15 นาทีแล้วนะอย่างนั้น
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ทีเนี้ยไออย่างตรงเนี้ยทำให้กูลืมอีกแล้ว ต้องย้อนใหม่
ต้องเริ่มต้นใหม่ป่ะ
ตอนนี้ถึงตรงไหน เนี่ยมันก็ทำให้เราเกิดความคิดนะเวลาเกิดปัญหาอะไรมันจะแก้ยังไง นะครับเพราะงานสบจเนี่ยก็ไม่ได้คุยตัวเองเนาะนะครับอย่างวิธีปฏิบัติอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่พูดกันเล่นๆเหมือนในวงเล่าบางทีพี่เวกแกก็พูดติดตลกแล้วแก ลองไปเขียนที่อะไรเงี้ยอย่างเหลืองเงี้ยมันก็บอกเขียนมาแค่2 บรรทัด ทีนี้ลองไปเขียนมาแค่2 บรรทัดใส่กระดาษ แล้วเขียนไงอ่ะ เป้าประสงค์คืออะไรไม่รู้ไปคิดมาก่อน
พี่ครับ
นะครับ
พี่ ที่ผมให้พูดเนี่ยก็คือที่เกษียณไปเนี่ยจะทำอะไรไม่ใช่เรื่องเล่าความหลัง
เล่าประวัติ อ๋อในตอนนี้ยังไม่ถึง
อ๋อไม่ใช่
โอ้โห
จากตรงนี้นะ ที่บอกเนี่ย เป็น20 นาทีแล้ว20 นาที เนี่ยตรงเนี้ยตอนช่วงหลังเนี่ยผมก็เลยคิดว่า จากตรงเนี้ยเนาะถ้าเราอยู่ตรงนี้เราก็คงเบื่อเลยเปลี่ยนความคิดไปอยู่ที่ภูทรนี่แหละเนี่ยถึงตั้งใจ นะครับตอนแรกไปปลูกบ้านก่อน
โอ้กว่าจะถึงนี่มันเป็นชั่วโมงมั้งพี่
ก็เลยเนี่ย เราจะลงสวนผลไม้เลย แล้วบ้านอยู่ริมปิงด้วย เนาะ ก็จะเป็นสักขีแม่ปิงเลยแล้วก็ส่งไม้ทองเลย ก็มีความสุขนะตื่นมาอากาศดีมีเสียงนกเสียงอะไรเนี่ยอ้าวทีมรีวิวให้ทองดูอยู่ ตอนน้ำขึ้น น้ำท่วมนะน้ำท่วมเกือบถึงเข้าบ้านเลยเหมือนกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเหลืออีกศอกเดียวข้ามถนนก็แถวนั้นหมดเลย
สมัครธกสเนี่ย สมัครธกส
น้ำเยอะน้ำเยอะ
สมัครเป็นลูกค้าธกส
ไม่เป็น
ตอนนี้ก็มีมาตรการช่วย
จะได้ชดเชย
ไม่เป็น
เหลือชดเชย
ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น เป็นเกษตรกรอย่างเดียวพอแล้วมีความสุข
แล้วก็รับประกันน้ำท่วมด้วยเดี๋ยว product ตัวใหม่จะออก
ไม่สมัครอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องมายุ่งกับผม ผมมีความสุขดี
เขามีประกันพืชผลนี่ประกันน้ำท่วม
ไม่เอานะผมประกันชีวิตอย่างเดียว โอเคเนาะก็ขอบคุณนะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ยังห่วงใยกันอยู่แล้วก็จัดงานวันนี้นะย้อนหลังไว้ให้นะเกษียณใช่ป่ะทองถูกไหมถูกเป้าประสงค์ไหม
ถูกถูกถูกครับถูกครับ
หรือว่าขึ้นตำแหน่งวันนี้
อ๋อไม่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 
เรียนเกษียณใช่ไหม
เลี้ยงเกษียณครับพี่
เอานี่แล้วโอ้โห
อ๋อนึกว่ายินดีกับหัวหน้าทองก็ยินดีกับทองด้วยนะกับเปียกด้วย
ครับผมครับ
เลี้ยงด้วย
นะครับ
ผมครับผม
จากกีก็ไม่ต้องน้อยใจนะ
แจ็คกี้
อ๋อ
ไม่ต้องน้อยใจที่ยังไม่สอบ
เอาเขาขึ้นไปแล้ว
เรายังไม่อยากได้เรายังไม่อยากได้นะครับผมก็คิดว่าผมมีความสุขแล้วนะตอนนี้ที่ไปอยู่ที่บ้านนอกเนี่ย คิดว่ามันเป็นบั้นปลายชีวิตเราแล้วเนาะ
ไม่เวลา พี่ต้องบอก
นะก็เหมือนพี่เกียง
พี่ต้องพูดงี้เวลา
ว่าเอามาพูดแทนเลยก็ได้
ต้องบอกด้วย
ฮะ ไม่ ผมให้พี่พูดเวลาพี่
วันหลังเขียนบทมาด้วย
บอก
ครับ
ช่วงนี้ผมมีความสุข ตรงนี้
ไม่ใช่ อันนั้นเปิดหนัง
ใช่แล้ว
อันนั้นเปิดหนัง
เราต้องมีอารมณ์ด้วยเหรอ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวพี่เกียงเนาะพี่เกียง
เฮ้ยเอาดิเอาเบียร์พวกเราก่อนเดี๋ยว
เอาคนเกษียณใหม่ไหม
เอาคนก็เสียใหม่
ครับ
นั่นน่ะเสีย
พูด
เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน
ใหม่ๆเนี่ยพูดกันเลย
เอาเป็นไร
เอาเลยเรียง
คนเกษียณ
คุยเลย
มาเลย
ใหม่
พี่ตามสบาย
เออเลี้ยง
เรียง
ยังไม่มี
กันมาเลย
มาเลยเรียง
อะไร
เลี้ยงมาเลยเร็วเลย
มาเลย
เพราะว่ายังอยู่ในขั้นปรับตัว
ไฟแดง
เออ
ยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะยัง
ทำไงไม่ทำอะไรดี
ยังไปทางไหนอยู่
ออก
ทำสวนทำสวน
ออกเมียสัก5 คนเลย
อ๋อ ผู้ช่วยเดี๋ยวไอ้นั่นไง Triple X อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเล่นหุ้น Triple X เลยอย่าไปหลงเชื่อเขานะ
ไม่มันยาวไป
อ๋อโฟเล็กโฟเล็ก
เดี๋ยวผมจะมีข้อระวังของผู้เกษียณ
ไม่ ยกไอ้นั่นตาม
ไม่ได้
ผู้เกษียณนะ
อ๋อ
นะ
ไอ้ call center นี่ต้องระวังนะ
อันนี้รอดนี่ รอด
แล้วยิ่งอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ใช่ใช่
พอมาฮัลโหลสวัสดีค่ะ
มันพี่พูดสักสองประโยค
คือช่วงเนี้ยมันมีแต่ คนมาอะไรวะบอกว่า
เรายืมตังค์หน่อย
ชอบคนแก่ชอบคนแก่